คุณแอด ถ้ามีลูกชายจะได้เป็นเจ้าคนนายคน อันนี้เป็นคติความเชื่อของคนโบราณโบราณนานนมมาแล้วล่ะค่ะ เพราะสมัยก่อนมีแต่ผู้ชายเท่านั้นล่ะค่ะที่รับราชการเป็นเจ้าขุนมูลนาย เวลาคนออกเรือนจึงมีการลุ้นให้ได้ลูกชายกัน ก็เลยเกิดเคล็ดลับการดูครรภ์มารดา ว่าจะได้ลูกชายหรือลูกสาว ดังนี้ค่ะ วิธีแรกหืมไม่ต้องไปดูครรภ์หรอกค่ะ แต่ให้ดูที่เท้าเลย ว่ามารดาที่อุ้มท้อง เวลาจะลุกจะก้าวจะเดินนั้น ก้าวเท้าไหนก่อน วิธีต่อมา เขาบอกว่าถ้ามารดายื่นมือซ้ายหรือหงายมือมา แสดงว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกสาวแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคว่ำมือหรือยื่นมือขวามาให้หนีไม่พ้นลูกชายแน่นอนค่ะ วิธีที่สามโบราณว่าแค่พิจหน้ามารดาดูก็รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าลูกจะเป็นเพศใด ถ้านวลหน้าพองใสก็เห็นทีจะได้ลูกชายนะคะ แต่ถ้าเขาหน้าหม่นหมองหงุดหงิดเป็นนิดแบบนี้แล้วก็เห็นทีจะได้ลูกสาว วิธีสุดท้ายเขาให้ทำนายฝันค่ะ ถ้ามารดาที่ตั้งครรภ์ฝันเห็นแหวนวงงาม ก็จะได้ลูกชายมาเชยชมนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นตุ้มหูกำไลหรือสร้อยคอ ท่านว่าจะได้ลูกสาวค่ะ ซึ่งเคล็ดในการทำนายฝันแบบนี้ เราจะพบได้ในวรรณคดีไทยหลายๆเรื่องค่ะ แสดงให้เห็นว่าความสนใจในเรื่องเพศของลูกในครรภ์นั้น ก็มีมานมนานแล้วนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้คือเคล็ดความเชื่อสนุกๆในการลุ้นเพศลูกชายลูกสาวของคนโบราณ